ผมฝันว่าคานบ้านหาย
ก่อนไปนี้
ฮะ
ผมฝันว่าคานบ้านหาย
คาน
เออคานบ้านหาย
คาน
แสดงว่าจะลงออกจากคาน
แต่ก็ไม่ขึ้นคานแล้วสิ
ไม่
ฮะ ไม่ขึ้นคานเหรอไอ้เปิ้ลทำไมนักไม่ขึ้นคานเหรอ นักไม่ขึ้นคานแล้วเหรอ
พี่พีคานบ้านผม
ไม่ ไม่ไม่ถูก
เอาก็คานบ้านหายแล้วก็ไม่ต้องขึ้นคาน
จริง
เออไม่มีคานให้ขึ้นไง
แล้วไงเออไม่มีคานให้ขึ้น
ๆคือถ้าตีถ้า
เออ
อ่ะ
ตีความตามความฝันก็คือเราจะไม่ขึ้นคานแล้ว
อ้าว
คือไม่เสียหลักเข้าใจป่ะไม่เสียหลัก
แสดงว่าจะเป็นหลักเป็นแหล่งพอดีเพื่อน
เป็นหลักเป็นแหล่งแล้ว
ดีใจด้วยนะ
ก่อนพี่แต่งก่อนพี่แต่งงานก็เหมือนกันพี่ก็คิดแบบนั้น
ที่ในสุดจะได้ไม่ขึ้นคาน อืมเฮ้ยแน็ก
เฮ้ยอย่าเอียงหนี
อะไรอะไร
อย่าเอียงหนีบอกให้เขาฟังเราให้เขาฟังยังเขาฟัง
แน็ก
ว่า
อย่าเอียงหนี
อะไรนะ
นัก
บอกว่าฝันว่าคานหาย
มาถึงเวลาแล้วไอ้นักอย่าหนี มาถึงเวลา
กล่องมันอยู่ไหนอะ
มึงเสียใจอะไรขนาดนั้น
พี่พีกล่องมันอยู่ไหนอะ
กามิน
เอาเอากล่องมันอยู่นี่ครับ
กามิน he sad he sad
He said why?
make him make him happy หน่อย make him happy he sad
Why sad?
he had nightmare he had nightmare this is my yesterday
When? 오, 지 진 진?
he had nightmare
Why why why?
Oh no sad make him happy หน่อย he sad
ดูหน้าดูหน้ามอง
Look at him Look มองไว้ นี่แหละคานที่เราไม่ได้ขึ้น นี่ไง นี่ไงชาลี เราไม่ได้ขึ้นคานตรงนี้แหละ
그래 서 그래서 슬퍼 요.
เพราะหลังจากนี้เองจะต้องคลานเข้าไปไง พี่จะบอกเส้นทางข้างหน้าให้ซ้อมคลานไปเลยเพราะไม่ได้
อ่ะซ้อมซ้อม ถอยหลังไป
어 떡 하.
ขึ้น มึงจะคลานไปเลย
ซ้อม ซ้อมคานเลย
ซ้อมคลานเลย
ซ้อมคาน
ไปเรียกกามินคลานเข้าไป ฝึกคลานเข้าไป ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น มันเป็นวิถี มันไม่เหลืออะไรแล้ว คลานไป อย่างนี้